ครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขกันครับผม เอา เออ มาตามแนวทางลาวพัฒนาคนลึกลับเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นโทรมาแตะเช้าคน คนลึกลับก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ห้า ธันวาสองห้าหกแปด มาเบิ่งลาวพัฒนา ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ เลขมันออกเก้าแปด แล้วก็สามเจ็ดได้พี่น้องเด้อเก้าแปดกับสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ ของคนลึกลับนี่ เลขวิ่งกับขี่ม้าน้ำกันเนาะพี่น้องแปดกับเก้า เพิ่นเน้นแปดล่องเก้ากอดข้อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหลักฐานให้เบิ่งได้อพี่น้องได้อเพราะว่าอยู่บ้าน ตอนนี้ก็อยู่ มาโรงพยาบาลตะวันเนาะพี่น้องเนาะพายายมาโรงพยาบาลตะตะวันนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้นอน ก็เลยบ่ได้เอาหลักฐานของเก่ามา เอฟ ซี ที่เบิ่งกับขี้คู่ขี้เห็นอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นกอดข้อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดคาเพิ่นไปทำงานก่อน วันศุกร์ วันศุกร์ที่ห้า คนลึกลับเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นสิเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วยบอกเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับ โอ้ย เอาเลี้ยงตัวน้อยตัวใหญ่เอา เอาคือเก่า บ่ต้องลำไรเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่งามก็ได้ สวยบ่สวยก็ได้ อืม
ฮัลโหลพ่อ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับครับครับ ทางทางไปแล้วศูนย์แห้ง
เป็นยังไง
<laughs> เห็นว่าผม
เลขตัว ตัวเก่งมันกับตัวเก่งกอดข้อกันมา
ผมว่ามันมานำกันตลอดถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันสิสอบมานำกัน ผมยังบอกแล้ว
แม่นอยู่
ถ้ามันได้แปดเก้าศูนย์นี่มันสิสอบมานำกันเลย ทุกทุกที่เลยพ่อ
อืม
แต่ว่าผมก็บ่จำดอกผมก็เฮ็ดจังได๋นั่นล่ะ แต่ผมเลยนี่ได้คืนอยู่
โอ้จับจับใส่กันอยู่ที่
เอ้าผมยังบอกว่ามันมานำกันอยู่ตลอดคันเป็นสุดจังซี่ มันสิสอบมานำกัน ผมก็เลยเอาใส่กันเลยแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้าเก้าแปดนั่นล่ะผมเลยเอาใส่กันลองเบิ่ง อีกมันมานำกันอีหลี
อืมมาเสย
มาเสยเพราะว่ามันมันเป็นลักษณะนี้มันสิมานำกันตลอดผมยังบอกพ่ออยู่เนาะ
แม่นอยู่เลขแปดเก้าเก้าแปดนี่
มายามใดโอ้ยมายามใดโอ้ยโหลดถ้าถ้ามันได้ตัวเก่งลักษณะนี้ผมยังบอกอยู่เนาะ
แม่น
เฮาไปหาทางอื่นมันก็บ่ถูกนั่นล่ะ มายามใดมันสิสอบมานำกันถ้ามันเข้าตัวเก่งๆแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์นี่ มันสิมานำกันโลดบ่ศูนย์แปดบ่แปดศูนย์ก็เก้าศูนย์มันเป็นลักษณะนี้ล่ะ บ่บ่บ่นั่นพอจังแนมมึงเด้อจดไว้แล้วก็แนมหามันมาอีกมันสิเป็นโลด
อืม
<laughs> ยามใดยามนั้น พวกผมอยู่นี่มีแต่โอ้ยโอ้ยเลยล่ะ <coughs> เนี่ยหัวควรกัน <coughs> เอาตั้งแล้วพ่อยามัน
เออเอาบัดนี้
มันบ่เก่งเขาจับบ่ถือดอก
ตัวเก่งในบัดนี้
ผมก็ยังว่าโอ้ยเอาแม่นแต่เลขวิ่งเลขวิ่งก็มีหยังเข้าเห็นบ่ มาสองตัวอีกเลย
มาสองตัวมานำกันต่างหาก
<laughs> มานำกันนะ ร้อยเที่ยมันก็จะบ่ผิดจักเที่ยได้แนวนี้ มันบ่ทันได้ผิดจักเที่ยเนาะมีแต่มาเที่ยละสองเที่ยละสามพุ่นเนาะ
แม่น
มันบ่ปานนี้เฮาเลย ถ้าบ่อยากนี่ยังไปเป่าเป่าเสื้อไว้แม่มาตัวเดียวก็ได้ เอาบักสามมันยังไปเป่าสามสามอยู่ว่านี่แม่ เอา หนึ่งศูนย์สองนะพ่อ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง
บักเก่ง ครับถอดออกมาหนึ่งกับสอง
โอ้ เอาหนึ่งกับ
ตั้งก่อน
เอาเอาหนึ่งกับสองเนาะ
ครับหนึ่งกับสองขึ้นไปตั้งแท่นแปดกับเก้านะ
ตัวประกบมันในบาทนี่
โทรประกบมันนี่เอา ห้าหกเจ็ด
ห้า หกเจ็ด
อืมเรียนมาแล้ว ผม ผมสิเอาบักหกกับบักเจ็ด ตัวบักห้าตั้งไว้ คือคือนั่นล่ะตัวนั้นผมจะเอา หนึ่งกับสองบักศูนย์ตั้งไว้
อืม เอางวดนี้บ่อันงวดนี้บ่จับอัน หกคู่บ่
มันก็จะเป็น สี่คู่ก็ได้หกคู่ก็แล้วแต่พ่อผมว่าสิเอาเข่งๆเลย
ก็บ่จังเน้นเอาเป็นหยังคันเพราะว่าศูนย์เฮาก็ศูนย์เฮาก็ บ่เอาละแหม
อ่าบ่บ่เอาก็ตามพ่อแต่ก็ห้าหกเจ็ดละก็เอาบักหนึ่งกับบักสองใส่มันเป็นหกคู่
อ่า
เอาผมยังว่าสิเอาคู่เดียวคือบักศูนย์สี่นี่อย่างนี้
โอ้ย มัน
ถ้ามันลุยไปก็เป็นศูนย์ห้าก็แล้วแต่ยังว่าเฮาบ่จับยังว่าสิเอาเข่งๆ
อืม
ห่วยวิน ห้าร้อยคูณห้าร้อยก็ออกศูนย์ห้าเสยวันนี้แหม
<laughs>
ตัวหมู่เพิ่นเบิดบ้านเลย
โอ้ ให้ศูนย์สี่ให้ศูนย์สี่ออกศูนย์ห้า
ครับ
ก็ตัว
เอ้าก็ซื้อหนึ่งสี่ก็ศูนย์สี่เนาะ
ตัวคนหมดบ้านติ
ห่วยถ้ามันติดติดคอนแล้วแล้วห่วยแล้วแต่แล้วว่าสิขึ้น เจ็ดแปดก็ยังว่าเป็นเจ็ดเก้าตาบ่มื่นว่าซั่นดอก
อืม
ผู้ใดสิบ่เสียศูนย์คือกันตัวว่าซั่นดอก นำเจ็ดแปดออกเจ็ดเก้าเสียไว้
เอาคันจับ อันจับหาไว้แล้วเนาะจังมาเน้นเอา
ครับครับครับ
เพราะว่าคันสิจับอันสี่คู่มันก็สิ น้อยไปพี่น้องเฮาก็รู้อยู่ดอกคันว่าเอาสี่คู่
มันน้อยโพดที่เออ ทั้งคนเพิ่นยังสิบสองคู่พุ่นดอกเนาะ
โอ้ย
เออเอาตามพ่อตามพ่อว่าซั่น
ครับอันคันสิให้สี่คู่ว่ามันมันมินโพดน่ะ
บ่เฮาหกมันก็เป็นสิบสองมันก็เลขเฮามันเลขไปกลับเนาะบนล่างพร้อมอีก
เออไม่เออแม่นอยู่
เฮาบ่ได้เน้น <coughs> เน้นอยู่ล่ะแต่ว่าเน้นเฮาก็บนล่างคือเก่า อย่างว่าเฮาบ่เล่นเห็นบ่แปดเก้าเก้าแปด ตั้งเฮียงเอาไว้มานำกันซะมัน เออ แล้วยังบอกว่ายามใดยามนั้น จังว่าผมก็จื้อมันไว้อยู่ดอกว่ามันน่ะยามใดยามโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ตลอดเนี่ย
อื้อ บ่คันสิจับอัน หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดมันก็สี่คู่มันก็คือยัง
ครับ
มันมินโพดน่ะ
ครับอ่าตั้งไปซั่น
อ่า
มันตกมาแข้งเนาะ <laughs> ผมว่าบักหารบ่มีดอก
อ๋อ
ในความคิดนะผมเลยเอาแต่บักเข่งๆมันมาแล้วมันโตนมามันมาอยู่แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเฮาบ่ตัดเนาะ
ครับบ่ตัดมันออดกันหมู่
เอ่อถ้าพี่น้องมักศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดจังซี่ก็จัดได้
อืม คือผมเน้นบางหนึ่งนะผมว่าบักแปดมันบ่ซั่นพอ อืม ผมก็ยังบักแปดบักแปด
อืม
นั่งขวบนอนหงายกับบักแปดมันเพิ่นหลุดก็ได้ซั่นตัว
ได้เนาะ
อืม
อันมีตัวกันบ่นี่
มี สองตัวพ่อสิให้คือเก่าละ เอาสามหนึ่งกับเก้าหนึ่ง ตัวกันอยู่ข้างล่างเฮาคือเก่าละ
สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง
ครับ อันตัวนั้น ตัวตัวกันนี่ก็คือเน้นบัก สามหนึ่ง
อืม
มันมันเป็นตัวเก่าเบิดเก่ากันเก่ากับตัวเก่าสามกับตัวเก่ามันน่ะติดมาเลยเอาไว้กันนี่สิดอก เพราะตัวนั้นมันเป็นเก้าแปดเนาะ ตัวนี้มันก็สามเจ็ดจังซี่นะ
อันอันอันเลขวิ่งเน้นตัวใดเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่เอาบักแข็งแรงเอาบักหนึ่งนะพอเด้อ
เอาบักหนึ่งที
ครับแทนบักแปดเลย นั่งขวบนอนหงายก็มีเด้อ
โอ้ อันนอนขวบนอนหงายก็มีที
ครับ มีหอดหนึ่งหนึ่งพุ่นละถ้ามันสิเป่า
<laughs> คันมันมาเป่าว่าเพิ่น
ครับบอกเพิ่นโลดว่ารูดหนึ่งเด้อ คันผู้มัก ขึ้นหน่อยๆก็เอาหน่อยๆก็รูดไปกันนั่งเท้าเงินโลด
โอ้ อันขั้นผู้ใดรูดหนึ่งนี่คือนางขาวเงินเลยที
ครับ
โอ้มั่นใจ <laughs> แต่ก็คือกังว่าวันหนึงก็ว่ามั่นใจแปดก็มาแปดเนาะ
ครับ เอามันมันมานี่มันบ่ผิดเด้อล่ะพ่อ
เออแม่น
สี่เที่ยห้าเที่ยมันมามันบ่ผิดจักเที่ยเดะล่ะแต่มันบ่ถูกซื่อเดะ ตัวอันนั้นเฮา
ตัวประกบ
ครับเราบักศูนย์มันก็มาบักศูนย์ตัวเนาะ ว่าบักเจ็ดมันก็มาบักเจ็ดตัว
แม่นแม่นอยู่ แม่นอยู่ขั้น
เน้นขึ้นถอยหลังไปได้ไหมเจ้าของก็เอาบ่ถูกซื่อแหม
แม่นอยู่ขั้นแม่นอยู่ขั้น เออขั้นผู้มักหลุดนี่แม่นอยู่บ่พลาดยาก
มันก็บ่หนีไกลเฮาซ้ำอีกตัวมันเยาะเย้ยเฮาซ้ำตัว ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่แหม
แม่น <laughs>
ดวงดวงผมบ่นี่สิดอกพอดวงบ่ดีแต่มันต่ำอยู่จังว่า มันเฮ็ดเป็นบักอันนั้นอิหยังเฮาสิบ่ผุอยู่บ่ซั่นดอกเอาราชาเลขวิ่งอย่างเดียวเลย เน้นให้สองตัวเน้นให้ตัวเดียวสิเลย
และเอา เอาล่าซ่าเลขวิ่งเลยติ
คือสิเอาแนวนั้นเถอะดอก
อืม บ่ล่ะบางคน อันพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นนะเพิ่นบ่รู้ว่าสิเอาตัวใดมาจับมาเสียบใส่จังซี่นะ
โอ้ยแต่เฮาเสียบมันก็บ่ถูกเนาะ
เออ เพราะว่าบาง
เสียบยามใดก็บ่ถูกเนาะเฮาจับคู่ก็ได้
เออเพราะว่าบางคนบางเออบางบางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นนะ
ครับ เอาไปใกล้ๆแล้วลุยจังซี่เนาะ
แม่น
มันบ่ตรงก็ได้ ไอ้ผู้ใดก็โอ้ยโอ้ยจ้ะ <laughs> หามันก็ไอ้ตั้งเฮียงกันซะลองเก้าเก้าแปดก็ได้ว่าซั่น มึงคือบ่จับเนาะถือด่าเด้เนาะพ่อเนาะ
<laughs> เอาเฮาก็เว้าในคลิปอยู่เด้มักมันมักมานำกันเฮาก็ยังเว้ากันอยู่เด้
เออก็ ก็ ก็เว้าอยู่เพิ่นก็ว่าเฮาบ่เอาเนี่ยเพิ่นก็เว้านำกันตัว
อืม
อยากมาไว้ยามใดยามนั้นชุดนี้มันบ่ค่อยมาแล้วมันมาอยู่ ชุดนี้ เอาอันไปตะวันมาพอ
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ แต่ว่าเสียงดังคอยบ่รู้ว่าพี่น้องเฮาสิได้ยินเสียงเพิ่นบ่บน วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวคนลึกลับ วิ่ง หนึ่งกับสองเพิ่นเน้นหนึ่งอันนี้เลขวิ่น หนึ่งศูนย์สอง ห้าหกเจ็ดศูนย์เพิ่นบ่จับเด้อพี่น้องศูนย์ ที่จริงแล้วเพิ่นอยากจับต้าน เอาหนึ่งกับสองมาจับใส่หกกับเจ็ดนี่ก็เลยว่ามันมินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาจับหาไปนำ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดกันสามหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เน้นติดหนึ่งนะพี่น้องเน้นติดหนึ่งล่ะค่ะ ตกกันนี่ก็สามหนึ่งนี่ก็ติดหนึ่งคือกันนะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอครับผม กันมากกระจังจัดบ่มากกะพานนะพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอบคุณขอบคุณคนลึกลับหลายๆเอามั่นมานกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม